อยู่แห่งไหน
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ไปเลยนะครับ
Verse เลย
โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา
ดีลูกดีแล้ว
โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตาชาวใต้ที่ไหลร่วงริน
เหมือนเดิม ทีนี้แหละได้ละ
มันจะมีแค่สองท่อนนะ
มีแค่นี้แหละ มีสองท่อนไบร์ทไบร์ททำดีแล้วไบร์ทอย่าขำ จะไปขำทำไม
ไม่ขำน้อง สั่นไม้อย่างเงี้ยตลอดเลย
ไบร์ทร้องถูกแล้วสำเนียงของมึงอย่าไปขำโอเค ไป
ดีนะครับ
คนต่อไปมาลูก ขอต้นฉบับก่อนเร็ว แล้ว